กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมือ
มาอีกแล้วในวันที่ 3 พฤศจิกายน2567เด้อ
ครับผม
EP ที่106
ครับผม EP ที่106นะครับเนาะ
ก่อนอื่นขอบุญขอบคุณ FC ก่อนเด้อสองตัวแม่เผือกทองแล้วก็แม่ใหญ่ข่อย
ครับผม ครับ
ไปหาพ่อไพ่แก้วอำเภอหนองเรือ
ครับผม
จังหวัดขอนแก่นเป็นยกสุดใหญ่ไปเลย
อืมครับผมเอา
เอาให้คำคำคุ้นๆเด้ออีพ่อไพ่แก้วเอ้ยอำเภอหนองเรือขอนแก่น
ครับ
เอามาปิดมาเอาเบิ้งหน้าคอก เอาไปสองตัวเลย
ครับผมพี่น้อง FC ก็โทรมาหลายเนาะพ่อเนาะ
หลายจนรับโทรศัพท์จนแย่แย่แล้ว
เอาผู้ใดบ่ทันก็ถ้าเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอสามรายการเด้อ
ครับผมเอามื้อนี้มีอยู่สามตัวสามรายการเนาะครับเนาะ
แมน
นี่แหละพี่น้องเป็นชุดที่หนึ่งนี่ก็คือเอาพ่อสถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
เอาลูกคนมาเนี่ยไล่ลูกคนมาเนี่ย
เอา
เอาค่อยไอ้แม่ลูกเด้อ
ครับผมเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
เอาแม่ลูกย่างโกสุริโยบันทา
พี่น้องเบิ่งเอาครับผมบานนี้นี่
เอาแม่นี่ความสูง141บวกลบ
141บวกลบเนาะแม่เพิ่นเนาะครับ
แม่น สถานะเพิ่นไอ้ผสมไว้กับไปนั่นเด้อ
แม่เพิ่นนี่
เป็นไอ้
แล้ว
ผสมไว้กับไอ้เก้าเจริญได้15เมื่อ
โอ้ตัวแม่เพิ่นนี่ผสมกับพ่อเก้าเจริญ
ได้15เมื่อ
15 วันนะพี่น้องเด้อลูกนี่เป็นตัวผู้คือตัวเมียพ่อ
ลูกตัวเมีย ลูกเจ้าไม่เด้อ
เป็นลูกสาวของเจ้าไม้
เอาเอกสารการเกิดมี
เอกสารครบด้วยพี่น้อง อายุเท่าไรพ่อ
แต่อายุเพิ่น7 เดือนกว่า
อายุ7 เดือนกว่าพี่น้องตัวแม่เพิ่น
เป็นยังไงพี่น้องหมูเจ้าว่า
ครับแม่เพิ่นนี่เป็น
นี่
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกเจ้าพญาทรัพย์กึ่งมุกดาหาร
ส่วนตัวแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเป็นลูกของเจ้าพญาทรัพย์นี่พี่น้องใบน้อยๆนะเนาะ
มีใบเกิด แมน
สายกึ่งมุกดาหารพี่น้องตัวลูกไอ้ตัวแม่เพิ่นนี่
ให้ว่าครบองค์ประชุมเลยสุดนี่
ก็คือเอกสารมีครบทั้งสามมันมาพ่อ
แมนทั้งสาม
มีเอาพ่อถอยขาหลังแม่เพิ่นจังน้อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวโอเคเด้อ
เอาบ้านนี้พี่น้อง
โอ้
เป็นลูกตัวแรกเลยพี่น้องเด้อ
ลูกแรกลูกแรก
ส่วนสูงแม่เพิ่นนี่อยู่เท่าใดก็พ่อ
141บวกลบ
141บวกลบเด้อพี่น้องแม่นครับผม
คุ้ยคมนี่เด้อ
ครับ
ข่อยไปซื้อมาคันบ่ให้บ่ดูดนมนี่ข่อยก็บ่ซื้อเพิ่น
อืม
เราก็คันบ่ดูดนมมึงสิหมู่เจ้าก็บ่อย่ามาซื้อข่อย
โอ้นี่ก็คือรับประกันการกินนมแม่ลูกกันอีหลี
ล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ยพี่น้องเป็นลูกสาวของเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้7 เดือนกว่าเจ้าเบิ่งโลดนี่คุ้ย7 เดือนกว่า
ครับหัวก็ได้มาเนาะพ่อนี่ลูกเจ้าไม้นี่แหละพี่น้อง
แม่นนี่แหละ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมเนี่ยสีนี่เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง
ดอกเหล้าเหลืองหุย
เนี่ยที่สำคัญพี่น้องเบิ่งครับหน้าตาโค่นเขาบักแง่เลยครับหัวบักแง่แข้งขาบักแง่ครับเนี่ย
อ้วน
อายุ
เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังโลด
7 เดือนกว่าครับผม
7 เดือนกว่าสิเข้า8 เดือน
ว้าตัวพี่น้องเบิ่งครับผม
เบิ่งโลด
ให้เบิ่งลูกเพิ่นจะชัดก่อนสร้างเพิ่นนิ่ง
อ่ะเพิ่นใน
เนี่ยขวัญดีครับ
โอ้ย โอ้ยเพียงใดหมู่เจ้าว่า
ตลักชัดพี่น้องนี่ครับผม
เลี้ยงกินหญ้าบ่ต้องห่วง
<laughs> เอาพ่อเอาแม่เพิ่นมาใกล้ๆนะครับบ้านนี้เบิ่งโต
เอามาเบิ่งตัวแม่เพิ่นว่านี่มา
ผลิตเพิ่นพี่น้อง
ตัวผลิต
นี่เฮาเบิ่งผลผลิตเพิ่นแล้วเฮาก็เบิ่งโตผลิตเพิ่นนำพี่น้องครับ
การส่งน้ำนมเพียงใดน้ำนมเพิ่นหวานคักบ่หวานนี่
โอ้ยพี่น้อง
เอา
นี่
ตาแต้มเนี่ย
ตาแต้มเด้อพี่น้องแม่เพิ่น
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่พี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งใส่กัน
เบิ่งเพิ่นเห็นบ่เพิ่นได้ลูกเดียวนี่คันเขาแรกนี่
ครับ
ลูกสองสิไปเด้อเอาเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรน้ำดินเห็นบ่
ครับผมเนี่ย โอ้แสดงว่าตัวแม่เพิ่นนี่สิเป็นทางเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะนี่พี่น้องเบิ่งครับผม
หูงอนฟอดล่ำนั่นเห็นบ่
แต่ว่าตัวพ่อเพิ่นนี่เป็นกึ่งมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเบิ่งกระดานเขาเนี่ยพี่น้อง
เป็นหลานเป็นเชื้อหลานเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกพญาหยังก่อนเนาะ
เป็นลูกหลาน พญาทรัพย์
พญาทรัพย์พญาทรัพย์นี่เป็นลูกกึ่งมุกดาหารนี่พี่น้อง
ไกลอะไรมาทั้งปีอีก
เอาเพิ่นก็ให้เอกสารมาแบบนั้นเนาะพ่อเนาะ
แมน
พ่อจัดทาแม่เพิ่นดีๆจักหน่อยนะครับ
เอา มา มาล่ะมาหาแม่ เอาพี่
เนี่ยแหละพี่น้อง ครับ นี่เอาแบบเลี้ยวๆเลยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแบบเลี้ยวๆเลยครับผมเอาพ่อจุงวนลูกเพิ่นทางพี่ก็ได้ครับจุงเพิ่นย่างวนเบิ่งก็ได้
ย้อนเสียงบ่ มาล่ะมา
เนี่ยพี่น้องมื้อนี้เฮาเก่ากลางแจ้งคือเก่าพี่น้อง
พูด เอาเปิดไว้นะ87คะแนนลืมเข้า
เนี่ยพี่น้องเป็นชุด
ไว้รุ่นใจร้อน
2เอาไปรุ่น3เนาะพ่อเนาะ
แมน
ชื่อ2ไปรุ่น3เนาะพี่น้องเด้อเปิดไว้ 87,000 บาทเด้อพี่น้อง
มาเบิ่งไทยลูกเพิ่นน้ำเนี่ยหรือว่าเบิ่งไทย
โอ้ยพี่น้อง 87,000 บาทครับ
มาเบิ่งไทยแม่ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นน้ำ
เนี่ย เบิ่งเลยล่ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่นอวยถ่ายให้พี่น้องมันอยากย้อนแสงในจักหน่อยให้พี่น้องเบิ่งงามๆครับผม
เอาอวยมาล่ะ ถอย ถอยล่ะถอยโอ้จัด
พี่น้องเบิ่งถ่ายครับผมถ่ายลูก
โอ้
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ได้เนื้อได้
อ่อนซ่อนกล้วยหน่อย7 เดือนกว่านึงเลยพี่น้อง
ขันบ่ดูดนมก็บ่เอาเงิน
เอาพ่อจุงมาพี่เลยครับจุงมาหาลูกเพิ่นเลยครับ
เอาซื้อ ให้ประกันกันปานนั่นละ
จุงมาหาลูกเลยครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับผม
ถ้าข่อยก็บ่ซื้อดินี่ขันบ่ดูดนมให้ข่อยเห็น
อนาคตนี่จังได้กัน ไปไกลแน่นอนมันบ่พอนี่
อนาคตไก่ขนาดกล้วยน้อยถ้าข่อยก็ยังมักเลยนี่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผมซ้ำแม่เหรอเด้อครับเนี่ย
เว้ากับแม่บ้านข่อยก็ว่าเสียวไว้พุ่นละขันบ่ได้ขาย
พี่น้อง พ่อแม่เราเบิ่งหางแม่ครับหางแม่ก็ดีพี่น้องท้ายก็ดี นี่ก็คือเพิ่นผสมไว้ได้จักมือก็พ่อ
15 มื้อ
เนี่ย15 มือให้พี่น้องไปรุ่นผ่านรอบเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
แมน แมน
เนี่ยเป็นชุด2รุ่น3พี่น้อง
แมนเปิดไว้87คะแนนตามมา
87,000 บาทครับ เอาอะไรลูกเพิ่นมาอีกนะครับ
ไล่มีใกล้บัตรทุดท้ายซะบัดนี้
ครับผมเอามาทวนให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งครับ
มาหลามาอยู่กับแมว ไป พูด
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้องามดีงามพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เอา จังสันเด้อพี่น้องเด้อมากับจริงกลาง
ครับนี่
โทรศัพท์มาถาม
ผู้ใดมากก็โทรเข้ามาวิดีโอคอลเบิ่งได้ครับผม
สอบถามประวัติ
สอบถามประวัติสอบถามการเปลี่ยนไปเป็นมาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
โอ้ขอก็ว่าพ่อไปพ่อมาแล้วล่ะใกล้ไอ้วัด
เนี่ย
ข่อยว่าจิตดันได้150พุ่นละคุ้ยแต่ว่าก็อยู่น้ำการเลี้ยงดูหมู่เจ้าน้ำเด้อ
ครับ เนี่ยแหละพี่น้อง พันธุกรรมเจ้าไม้เนาะครับเนาะ
เอา กินนะอะไร
พันธุกรรมเจ้าไม้นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับผมตัวลูกเพิ่น
ไปนำเสนอเลยล่ะนี่กล้วยน้อยตัวนี้
เอาจังใดก็โทรเข้ามาพี่น้อง 87,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะ
87,000 บาทเอา
ราคาเปิดเอาให้พี่น้องไปต่อรองเอา
ครับเอาเบิ่งตัวไหม
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อเป็นสาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้อง
ความสูงของเพิ่น141บวกลบเพิ่นเป็นคอกเดียวกันเด้อ
โอ้เป็นควายคอกเดียวกันกับแม่ลูกวังหันเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นกับท้องกับเจ้าไม้บัดนี้
โอ้ท้องเป็นสาวท้องแรกท้องกับเจ้าไม้
ได้3 เดือน
เนี่ยพี่น้อง
เพิ่นเห็นผลงานตัวนั้นแล้ว
ได้3 เดือน
แม่น
ครับส่วนตัวเพิ่นนี่เป็นลูกทั้งไหนพ่อ
ลูกเก้าเจริญ
เนี่ยพี่น้องส่วนตัวของเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญนะพี่น้องเด้อเอกสารมีบ่พ่อ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเสียข่อยก็บ่ได้กลำไร
เอกสารตัวนี้บ่มีแต่ว่าชุดวังหันน่ะมีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพิ่นเป็นควายคอกเดียวกันแต่ว่าใบผสมนี่มีอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีเจ้าไม้
ท้องกับเจ้าไม้เอกสารมีพี่น้อง
เจ้าไม้ก็อยู่หันละ ก็อยู่นำกันนี่ล่ะนี่
อยู่นำกันแล้วเอาไว้หันละก็ได้พ่อพี่น้องเพิ่นผู้จัก
ว่ามีเพราะว่าพ่อถพ่อนี่เพิ่นเห็นผลงานตัวแรกกันแล้ว
โอ้เพิ่นเห็นผลงานตัวลูกของแม่นั่น
แม่น
พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
หมูเจ้าว่าเก้าว่าขันคอยก็ว่าเก้าว่า10พุ่นละพุ่น
ป้าพี่น้อง
สีดอกเหล้า
อ่างท่วมนั่นเพิ่นพี่น้องขนาด3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
3 เดือน
เป็นสาวท้องแรก
ท้องแรก
ครับเนี่ยเป็นสีดอกเหล้าสีคือกันเลยเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งหน้าตาลูกเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเอาพี่น้อง
พุ่นเห็นบ่
เอาเบิ่งหน้าตาได้พ่อ
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าเขาพี่น้องเขานี่ตกขั้นซ้อนพี่น้อง
เบิ่งก้มๆลงก่อน
เนี่ยพี่น้องครับผมเนี่ย
โอ้ยเบิ่งกระดานเขา
หัวหมอท้องเขานี่ตกซ้อนใหญ่เลยเหรอพี่น้อง
โอ้
ไอ้หูขาวพี่น้องเบิ่งครับกล้วยพ่อเนาะ
กล้วยสุดนี่ว่าได้เหมาข่อยความพอใจของข่อยอยู่มันได้งามอยู่
ครับ
ได้งามได้หยังเปิดไว้69คะแนนเด้อ
แข้งขาเรียบเรียบดีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีปัญหา
ดีเด้อพี่น้องเด้อเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนหม่องไทยไหมพี่น้องหญ้ามันเลยยาวเนี่ยจักหน่อยครับผมแต่ว่ารับประกันตำนี้พี่น้องเอาพ่อจุงวนพี่น้องไว้จักหน่อย
มา
วนขึ้นไปทั้งเทิงขึ้นจักหน่อยครับเนี่ยแต่ว่าเขารับประกันตำนี้เลยพี่น้องนี่เบิ่งเลยครับ
เอาเบิ่งไทยเบิ่งไทย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งไทยหางพี่น้อง
เพิ่นมัก
ปุ่นพี่น้อง
เพิ่นเห็นผลงานแม่น่ะนำกันแล้วเพิ่นก็เลยเอาไม้ซะอีกเลย
ครับผมเนี่ยพี่น้องไทยใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อเป็นควายสีดอกเหล้าเป็นควายคอกเดียวกันแหละครับผมกับไอ้ชุดเมื่อกี้นี่เนาะ
คือเหมาไปนำกันคือแล้วเลยนะ
ครับนี่เอาอีกน้อยพ่อขาหลังจักหน้อยครับ
ถอย
นี่พี่น้อง
นะ
ผมบัดขาหน้าน้อยนึงครับ
เพิ่นด้านเตือนทั้งเดียก
ครับกระไรพี่น้อง
เอาควายแม่นี่ความสูง141บวกลบ
ครับ
สถานะเพิ่นท้องกับเจ้าไม้ได้3 เดือนได้อพี่น้องเด้อเป็นสาวท้องแรก
ครับผม
เปิดไว้69คะแนนก็ให้พี่น้องต่อรองกัน
เดียกกัดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยากดิ้นแน่ครับผมเดียกจับอยู่ขาเพิ่นพี่น้อง
โอ้ย ข้อยก็ว่ามันยาวมันขาวดีขนาดควายตัวนี้
ครับผม
ท้ายก็บักนาวตัด
ครับ
ขวัญจอมก็ตามไอ้สากลเพิ่น
เนี่ยพี่น้องขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อ
งาม ขวัญงามคือหยัง
พี่น้องครับ เนี่ย ขวัญตกสวงพี่น้องนี่หนึ่งขวัญอยู่นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม พี่น้องอยู่นี่สามขวัญ
ข้างนี้ก็สามเด้อ หนึ่ง สอง สามคือกัน
เนี่ย อยู่ตัวเพิ่น
ลำตัวนี่หก
หกแล้วพี่น้อง แล้วอยู่หน้าอีกครับ
อยู่หน้าอีก หก เจ็ด แปด เพิ่นเลี้ยงควายดีอยู่อีพ่อนี่
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
69 69 คันนี้
69,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
คือเฮาประกันท้องเนาะครับเนาะ
คันสิยกชุดนี่ไปเหมาคอกเพิ่นไป หมู่ข่อยเหมาคอกเพิ่นมา หมู่เจ้าก็เหมาคอกไป ก็ลดหลาย
ครับผมเนี่ย ผู้ใดมักยกชุดเลยก็ได้ครับผม
ยกชุดไปเบิดเลย
คือพันธุกรรมดีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
พันธุกรรมดีครับผมเนี่ย เบิ่งเลยครับผม โอ้ย พี่น้องเบิ่งท่ายืนนี่แหละครับ
งามเพิ่นงามโตเนาะ
งามเพิ่นงามโตคือว่าล่ะครับผม
เอาจั่งซั่นละ
ครับ มักกะโทรกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ครับผม เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ ไป
เอาครับผม มาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อ ตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อ เป็นควายแม่สาวอายุ 18 เดือน
แม่สาวอายุ 18 เดือน
เพิ่นเป็นลูกสาวของไอ้เบิ้มเด้อ เบิ้มจูเนียร์
อ๋อ เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้องเด้อ แม่น อายุ 18 เดือนนี่ครับผม
นั่น เบิ้มจูเนียร์
เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ้มจูเนียร์นี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
ครับ
แม่คำพู้นแล้ว โอ้ พ่อแกรนด์แชมป์ แม่แกรนด์แชมป์
สายเลือดเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้อง แม่น เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะพ่อ
133 บวกลบเด้อ
133 บวกลบเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกินหญ้าพี่น้อง
กิน เคยรับประกันการกินหญ้าอีกก็ได้
โอ้ เนี่ยพี่น้อง ลูกสาวของพ่อเบิ้มจูเนียร์ อายุ 18 เดือน
18
แม่เพิ่นนี่สูงปานใดเนาะพ่อ
สูง 140 ขึ้นเบิด
โอ้ย แม่เพิ่นนี่ก็ 140 บวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่น นี่เบิ่งพี่น้องครับ เป็นควายสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ สีดอกเหล้าเขาออกงามเนาะ อู้ เบิ่งเขาพี่น้อง
เขางาม เขาทันสมัย
ใหญ่เลยพี่น้อง
เอามา มา มา อัตลักษณ์ควายไทยก่อน เดี๋ยวอีพ่อ
อัตลักษณ์จักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่เบิ่งเอาเด้อครับ
โอ้ย แม่งกับเบี้ยแม่เอาตาแต้มนั่น
พี่น้อง ตัวอัตลักษณ์มา
แก้มจ้ำบ่ จ้ำเบิ่งกล้องคอ
ตาแต้มแก้มจ้ำ โอ้ ข้อสามอ่องพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย สามอ่องโผล่ๆ ครับ โอ้ เท้านี่ใหญ่ครับ ถุงขาขาวพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กีบเล็บกีบเท้าดี รับประกันตำหนิคือเก่าแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งท้าย
เนี่ยเบิ่งครับผม
โอ้ย ข่อยฮ้อนเบิดแล้ว
พี่น้อง โอ้ หางหลายเนาะพ่อเนาะ พุ่น ท้ายบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ได้
ท้ายใหญ่หางหลายดี
เดี๋ยวจังกิน จังกิน
ปล่อยเพิ่นเล็มหญ้าด้วยครับ
อ่ะ ไป
เนี่ย
อ่ะ กิน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอา
เนี่ย เอาแบ่งพี่น้องไว้หลายปานใดพ่อ
29 คะแนน
เปิดไป 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยต่อหลายเด้อ
พี่น้อง โอ้ ตัวนี้บ่ให้ต่อหลายติพ่อ
แม่น
<laughs> เนี่ย 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวพ่อเบิ้มจูเนียร์เนาะครับเนาะ เป็นราคาเปิดเด้อพี่น้อง
ส่งฟรี 100 กิโลเมตรคือเขากันนะ
ส่งฟรี
100 กิโลเมตร
100 กิโลเมตร แถมกระดิ่งนำคือเก่าแม่นบ่พ่อ
แถม
เนี่ยพี่น้อง กระดิ่งที่เฮาใส่อยู่นี่คือเฮาแถมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ายใดคอกอื่นบ่แถมบ่ค่อยบ่ได้ว่า
ครับผม
แต่ว่าคอกพ่อใหญ่ไก่แถมสุดโต
พี่น้อง กระดิ่งนี่คือแถมครับ
คันลืมก็ส่งไปให้นับคนบ่ได้แล้ว ส่งนำก้นไปไหม
ครับ โอ้ อ่างดีเนาะพ่อเนาะ
อ่าง อ่าง
ครับ โอ้ พี่น้อง เดียกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เดียกอยากหลายแหน่จักหน่อย เพิ่นอยากนั่นแหน่จักหน่อยครับ
ควายพล
ครับ เป็นตัวอ่างดีพี่น้อง
นั่นล่ะ
ควายน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ฟันน้ำนมเด้อพี่น้อง
ควายพลก็คือควายอ่างนี่ล่ะ
ครับ เนี่ย
แข้วน้ำนม
ครับ นี่หัวโมโมเลยพี่น้อง
มันโห
อุ้ย พี่น้องว่า
เอาไปไต่คันแท้เด้อพี่น้อง กินเจียงเก่งเก่ง
หลายหม่องหลายอันนั่นเขาเจ้าก็อาจสิเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะ
เออ เกี่ยวข้าวดอ
ข้าวดอนี่เขาเจ้าอาจสิแล้วแล้วพี่น้อง ผู้ใดที่แบบนาคันแท้นาหญ้าหลายๆ พี่น้อง
เฟียงหอมๆ ใส่
ขายข้าวได้กำไรหลายๆ ก็มาเอาซื้อควายน้อยนี่นะพี่น้องย่างคันแท้นาเนาะ
แม่น
ไปเลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งพี่น้อง
เอา
อุ้ย ครับผม
เอาแต่ละ
เปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
ฮะ
29,000 บาท
29,000
แม่น จะต่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ
เนี่ย รู้ตัวผู้ข่อยนำแน่เด้อ
เอาฝากในพ่อบาดนี้
เอาฝากช่องใบบุญชาแนลเด้อ
ครับ
ในช่องยูทูบช่องใบบุญชาแนล
ครับผม
อยู่ในเพจเฟซบุ๊กกะใบบุญใบหยกฟาร์มคอกควายพ่อใหญ่ไก่คือเก่า
ครับ
ขอบคุณทุกการติดตาม กะขอบคุณคุณพ่อไพแก้วเอาสองตัวไปเด้อ
ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮียนเจ้า
ครับ
คนโทรมาก็หลายหลาย เอาให้หมู่เจ้าก็หมู่บ่ได้ อันผู้ใดบ่ได้ก็เบิ่งสามตัวนี้ละ
ครับผม ก็เบิ่งคลิปนี้เนาะครับเนาะ
ควายเดี๋ยวนี้กำลังพุ่ง กำลังพุ่งบักขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ อย่าว่าพ่อใหญ่ไก่เปิดแพง
ครับ
เพราะว่าก็ซื้อตามสถานการณ์มัน
ครับผม
ก็ดีใจนำอยู่ ควายมันแพงแล้วมันหายากนำ
ครับ
เออ ก็สิว่ามาเปิดมันขายแพงแท้ อย่าว่ากันเด้อ มันดีแล้ว มันควายขยับขึ้นเนาะ
ครับผม ก็คือเป็นราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ราคาขายนี่ขึ้นอยู่กับพี่น้อง โทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง
หมู่ข่อยตั้งราคาไว้
ครับ
เออ บัดนี้สุดท้ายก็เป็นหมู่เจ้านั่นล่ะ
ครับผม
ราคาที่แท้จริงบัดนี้เด้อ
ครับผม
ให้เข้าใจตามกัน เอา
ครับผม เอา ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ